สวัสดีครับ ชาว FPSThailand แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งทุกคนฮะตอนนี้พี่แว่นอยู่เชียงใหม่นะฮะผมอยู่โรงแรมพอดีเลย แล้วประกอบกับมีของใหม่เข้ามาฮะ มันคือ ลอยกระทงเสี่ยงโชคนะฮะเสี่ยงโชคอันละประมาณ สามสิบสอง บาทนะครับผม ได้อะไรบ้างได้ ดับเบิลยู ซี Top สามอ่า Top สามร้อย แพ็คศูนย์หก Top สามร้อย แคปซูลเลเวลสิบ เอ๊ะทำไมอันนี้เรียงของ จากจากห่วยมาดีเนี่ย <laughs> อี เอ็กซ์ พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แพ็ค ดับเบิลยู ซี Top ร้อย แล้ว Unnamed นี่น่าจะเป็นเลือกเอาเลยหนึ่งคนเป็น ดับเบิลยู ซี นะครับผม แล้วเลือกเอาเลยหนึ่งคนจากปีศูนย์หกนะฮะ แล้วก็ แพ็คเลือกนักเตะ ดับเบิลยู ซี หนึ่งคนอ่ะหนึ่งคนหนึ่งชิ้น แล้ว Unnamed นี่มันเหมือนกันเหรอเนี่ย เมื่อกี้ดูในข่าว Unnamed นี่คืออะไรไม่แน่ใจช่างมันไม่เป็นไร แล้วก็การ์ดห้าสิบล้านนะฮะ แว่นมีเงินอันน้อยนิดนะฮะ เพราะว่ายังไม่สะดวกเติมนะฮะ ก็ ซื้อเท่าที่มีแล้วกัน โอ้โห น่าจะได้สิบสองชิ้น ปึ๊บ ชิ้นหนึ่งปึ๊บ แอร์ห้องนี้ก็ดังเลยนะ บึ้มบึ้มบึ้มกับลงสียัดเข้ เพื่อนพักอยู่แถวนิมมานนะฮะ เตรียมเตรียมตัวไปงานวันพรุ่งนี้ที่มช.หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะ โอเค มาชมกัน น่าจะอยู่ในใช้ นี่ครับ สิบสามชิ้น เปิดทั้งหมด ปึ๊บ อ่ะ กระดุกกระดิกอยู่หน้า อี พี โอ นักโอนักเตะ เอามาถมบ้านแล้วแต่ท็อปสามร้อยศูนย์หก แคปซูลเลเวลสิบนะฮะ กดปุ๊บเลเวลสิบเลย ท็อปสามร้อยศูนย์หกครับ ดับเบิลยู ซี ท็อปสามร้อย ดับเบิลยู ซี ท็อปสามร้อย อะไรอีก แคปซูลเลเวลสิบนะ แคปซูลเลเวลสิบ อีกแล้ว มาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย เลเวลสิบ อ่า ดับเบิลยู ซี สามร้อย หมดยังวะ โอ้โอน อี เอ็กซ์ พี นักเตะ ศูนย์หก ท็อปสามร้อยครับ แล้วก็ โอนนักเตะ สิ่งที่อยากได้ไม่เคยมา นี่ฮะ โอนนักเตะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่แว่นมีอยู่ หกสิบสี่ ใบครับ เอามาทำเกลืออะไรเยอะแยะครับ โอ้ ได้ ศูนย์หก ท็อป สามร้อยสาม ใบ แล้วก็ ดับเบิลยู ซี ท็อป สามร้อยสาม ใบ เปิดแม่งเลยครับ อ่ะ เปิดดิคุณ กดผิดนะฮะ เปิดเลยครับ สามแพ็ค โบ๊ะ อืม ดาวิด วีย่า โบ๊ะ โอ้โห โบ๊ะ อิสโก้ ไม่เหลือครับ ไม่เหลือ อ่ะ ศูนย์หก มา องลีมาทีเถอะ โอ้โห หลักหมื่น เออ ตัวแรกครับ หมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นถ้วน แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะ ชิบหาย เอาแคทคืนมาได้ป่ะเนี่ย โอเคครับ วันนี้พาเจ๊งสัญจรนะครับผม ที่เชียงใหม่ จบลงด้วยอาการเจ๊งอีกเช่นเคยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ